เศรษฐกิจพอเพียงนี้ ขอย้ำ ว่าเป็นการ ทั้งเศรษฐกิจหรือความประพฤติ ที่ทำอะไรเพื่อ ให้เกิดผล โดยมีเหตุและผล คือเกิดผลมันมาจากเหตุ ถ้าทำเหตุที่ดี ถ้าคิดให้ดี ให้ผลที่ออกมา คือสิ่งที่ติดตามเหตุ การกระทำ ก็จะเป็นการกระทำที่ดีและผลของการกระทำนะก็จะเป็นการกระทำที่ดี ดีแปลว่ามี ประสิทธิผล ดีแปลว่ามีประโยชน์ ดีแปลว่าทำให้มีความสุข ปฏิบัติอะไรมีประสิทธิภาพ น้ำไม่ท่วม และ ประหยัด ทั้งหมดนี้พูดอย่างนี้ก็คือ เศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง
ความพอเพียงนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกครอบครัวจะต้องผลิตอาหารของตัว จะต้องทอผ้าใส่เอง อย่างนั้นมันเกินไป แต่ว่าในหมู่บ้านหรือในอำเภอ จะต้องมีความพอเพียงพอสมควร บางสิ่งบางอย่างที่ผลิตได้มากกว่าความต้องการก็ขายได้ แต่ขายในที่ไม่ห่างไกลเท่าไหร่ ไม่ต้องเสียค่าขนส่งมากนัก อย่างนี้ท่านนักเศรษฐกิจต่างๆบอกว่าล้าสมัย จริงอาจจะล้าสมัย คนอื่นเขาต้องมีการเศรษฐกิจที่ต้องมีการแลกเปลี่ยน เรียกว่าเป็นเศรษฐกิจการค้า ไม่ใช่เศรษฐกิจความพอเพียง เลยรู้สึกว่าไม่หรูหรา แต่เมืองไทยเป็นประเทศที่มีบุญอยู่ว่าผลิตให้พอเพียงได้ พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2540
Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านดงพลวงยินดีต้อนรับค่ะ เฮ้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านดงพลวงค่ะ โรงเรียนบ้านดงพลวง ตั้งอยู่เลขที่ 99/2 หมู่ที่ 7 บ้านดงพลวง ตำบลวังพิกุล อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 2 ค่ะ ประวัติความเป็นมา โรงเรียนนี้เดิมชื่อโรงเรียนบ้านป่าแดง จัดตั้งเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2488 โดยราษฎรสร้างอาคารเรียนชั่วคราวในบริเวณวัดดงพลวง และปรับปรุงอาคารเรื่อยมา ในปีพุทธศักราช 2509 คณะครู ผู้ปกครอง และชาวบ้านได้บุกเบิกที่ดินผืนป่า ด้านทิศเหนือของหมู่บ้าน เพื่อจัดสร้างโรงเรียน มีเนื้อที่รวมทั้งสิ้น 21 ไร่ 2 งาน และย้ายมาที่ปัจจุบันตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2509 ค่ะ คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำการศึกษาพัฒนาสังคม คติธรรมของโรงเรียน วิริเยนะ ทุกขมัจเจติ ความเพียรนำมาซึ่งความสำเร็จ อักษรย่อโรงเรียนบ้านดงพลวงคือ ด.พ. สีประจำโรงเรียนคือแดงขาว วิสัยทัศน์โรงเรียน ภายในปีการศึกษา 2570 โรงเรียนบ้านดงพลวง จัดการศึกษาเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะวิชาชีพ ควบคู่การอนุรักษ์และส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น มีคุณธรรมจริยธรรม มีสุขภาพพลานามัยที่ดี สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ในศตวรรษที่ 21 ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ บริหารงานโดย นางประนัดดาทับทิมทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสะเดา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงพลวงค่ะ ครูและบุคลากรในสถานศึกษามีดังนี้ ข้าราชการครูทั้งหมด 3 ท่าน พนักงานราชการ 1 ท่าน ครูขาดแคลนขั้นวิกฤต 2 ท่าน ครูธุรการ 1 ท่าน และนักการภารโรงค่ะ โรงเรียนบ้านดงพลวง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เขตพื้นที่บริการ 4 หมู่ ได้แก่ หมู่บ้านวังประดู่ หมู่ที่ 1 บ้านดงพลวง หมู่ที่ 7 และหมู่ที่ 13 บ้านดงพลวง หมู่ที่ 12 ตำบลแม่ระกา อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ในปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนระดับชั้นอนุบาล ปีที่ 2 และ 3 จำนวน 12 คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จำนวน 29 คน รวมเป็น 41 คนค่ะ โรงเรียนบ้านดงพลวงได้นำแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในสถานศึกษา ดังนี้ค่ะ
ด้านที่ 1 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการประชุมครูและบุคลากร ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ประชุมผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนมีนโยบายน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาขับเคลื่อนในสถานศึกษา และบูรณาการในแผนปฏิบัติงานประจำปี โรงเรียนมีการจัดกิจกรรม โครงการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมและค่านิยมที่ดี วิถีพอเพียง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีโครงการส่งเสริมและพัฒนากระบวนการบริหารจัดการศึกษา กิจกรรมพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา พร้อมทั้งติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายและแผนปฏิบัติการประจำปี ที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาขับเคลื่อนในสถานศึกษา มีการติดตามประเมินผลเพื่อพัฒนาและออกแบบกิจกรรมในฐานการเรียนรู้ต่อไป ด้านที่ 2 หลักสูตรและการจัดการเรียนการสอนค่ะ ทางโรงเรียนมีการประชุมครูและคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อทำความเข้าใจร่วมกัน และมีการจัดอบรมเพิ่มพูนความรู้ให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการจัดทำหลักสูตรของสถานศึกษา รวมทั้งแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ครูและผู้เรียนมีความรู้ในการจัดการเรียนการสอนที่บูรณาการเข้ากับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ อีกทั้งมีการจัดการเรียนรู้ในท้องถิ่นชุมชน ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมทั้งลงมือปฏิบัติจริงด้วยตนเอง ทางโรงเรียนส่งเสริมคณะครูในการจัดหาผลิตสื่อเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการวัดผลและประเมินผลที่หลากหลาย สอดคล้องกับการจัดกิจกรรมบูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ด้านที่ 3 ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนค่ะ โรงเรียนมีการประชุมวางแผนกับคณะกรรมการสถานศึกษาและคณะครู เกี่ยวกับแผนงานแนะแนวและการดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมแนะแนว โรงเรียนได้มีแผนงานแนะแนว โดยดำเนินการจัดการเรียนการสอนวิชาแนะแนวให้ทุกระดับชั้นเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รับการแนะแนวและสนับสนุนการดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านดงพลวงได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียน ด้านการเรียน ด้านสุขภาพ ครอบครัว เศรษฐกิจ หากเจอปัญหาพร้อมหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ในด้านระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การเยี่ยมบ้านนักเรียน เป็นกิจกรรมสำคัญในการดำเนินงานตามโครงการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยแต่ละภาคเรียนจะออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ภาคเรียนละ1ครั้ง ทางโรงเรียนมีการเฝ้าระวังดูแลสุขภาพของนักเรียนสม่ำเสมอ โดยร่วมกับโรงพยาบาลในชุมชน โรงพยาบาลวังทอง ตรวจสุขภาพฟัน ฉีดวัคซีน ฆ่าเชื้อโรค และทำความสะอาดดูแลในสถานศึกษา สำหรับนักเรียนที่ขาดแคลน ยากจน ทางโรงเรียนก็มีการคัดกรอง เพื่อให้รับการจัดสรรช่วยเหลือได้ทันท่วงที กิจกรรมนักเรียน โรงเรียนบ้านดงพลวง โรงเรียนมีโครงการส่งเสริมกิจกรรมนักเรียนให้อยู่อย่างพอเพียง โครงการอาหารกลางวันนักเรียน กิจกรรมออมทรัพย์ ส่งผลให้เด็กมีการจัดสรรอาหารกลางวันได้อย่างครบถ้วน นักเรียนมีเงินออมไว้ใช้ยามจำเป็น รู้จักจับจ่ายใช้สอยอย่างประหยัดและเห็นคุณค่า รวมถึงมีการจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีและผู้บำเพ็ญประโยชน์ ซึ่งสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการปฏิบัติงานจริง นักเรียนมีจิตสาธารณะ กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ โรงเรียนมีกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดจิตอาสา มีส่วนร่วมในกิจกรรมเพื่อชุมชนและสาธารณประโยชน์ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ด้านที่ 4 การพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา ทางโรงเรียนมีโครงการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและตระหนักในคุณค่าของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรในโรงเรียนได้รับการพัฒนาตามหลักสูตรปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้อบรมศึกษาดูงานนำมาใช้เป็นแนวทางในการดำรงชีวิตและการจัดการเรียนการสอนต่อไปค่ะ ด้านที่ 5 ด้านผลลัพธ์ ภาพความสำเร็จ องค์ประกอบที่ 1 สถานศึกษา โรงเรียนบ้านดงพลวง จัดอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมในโรงเรียนที่เน้นความร่มรื่น สะอาด เป็นระเบียบ ปลอดภัย และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดี โดยที่เด็กได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติจริง บุคลากรในโรงเรียนมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบ จนประสบความสำเร็จ มีการพานักเรียนร่วมกิจกรรม อนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น องค์ประกอบที่ 2 ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารมีแนวทางในการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความรู้ความเข้าใจและตระหนักในความสำคัญของการดำเนินชีวิตตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น นำความรู้พื้นฐานมาใช้ในการดำรงชีวิต ด้านการเกษตร การผลิต การใช้จ่าย หรือแม้แต่การออมก็ตาม โดยมีการปฏิบัติตนให้มีความพอประมาณ ปฏิบัติตนอย่างมีเหตุผล ปฏิบัติตนและดำเนินวิถีชีวิตตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ขยัน อดทน แบ่งปัน มีสติปัญญา มีวินัย พึ่งพาตนเอง และรับผิดชอบ อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข องค์ประกอบที่ 3 บุคลากรของสถานศึกษา บุคลากรมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความซื่อสัตย์สุจริต ขยัน อดทน พากเพียร มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย สืบสานและพัฒนาศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของท้องถิ่น รู้จักใช้และจัดการทรัพยากรธรรมชาติ โดยเห็นความสำคัญตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง องค์ประกอบที่ 4 ผู้เรียน
ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามมาตรฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของแต่ละระดับชั้น ผู้เรียนรู้จักใช้ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมอย่างคุ้มค่า รู้จักคุณค่าของเงินที่ได้จากผู้ปกครอง แบ่งบางส่วนให้เป็นเงินออม ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างสมดุลทั้ง 4 ด้าน ด้านเศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม โดยนักเรียนเห็นคุณค่าและภาคภูมิใจในวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของท้องถิ่น จากที่กล่าวมาทั้งหมด จะเห็นได้ว่า โรงเรียนบ้านดงพลวง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 2 เป็นโรงเรียนที่ดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และในวันนี้โรงเรียนของเราพร้อมแล้วในการก้าวไปข้างหน้าตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขอบคุณค่ะ